ครับผมก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับวันนี้ก็มาดูเป็น เหรียญหลวงพ่อดีนะวัดหนองจอกนะครับเหรียญนี้ก็สภาพ ผิวหิ่งๆเลยแท้ดูง่ายนะแบบนี้นะครับก็เดิมมากๆอยากจะนำมาให้ดูธรรมชาติพระแท้กัน ความลึกคมชัดของพระแท้เป็นอย่างไรองค์เนี้ย มีองค์ประกอบทั้งหมดนะครับถือว่าดูง่ายดีนะซ่องรายละเอียดเนี่ยลึกคมชัดมากๆนะ โอเคครับตัวตรงตัวตัดก็ดีหมดนะ และเหรียญรุ่นนี้ออกตั้งวัดนะครับเป็นเหรียญปี39ออกวัดกระโดนนะอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ แท้ดูง่ายนะเดิมๆมากๆนะครับแบบนี้ เดี๋ยวเราก็มาตีกล้องดูรายละเอียดกันนะครับก็จะพยายามลงให้ชัดเจนมากที่สุดนะรายละเอียดพวกตัวหนังสือพวกการแกะพวกจุดเนี่ยจุดไข่ปลารอบๆใช่ไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยสำคัญหมดนะครับในการ เช่าหาพระเหรียญนะประเภทเหรียญนะครับคือต้องดูให้คมให้ลึกให้ชัดเนี่ยจบครับธรรมชาติให้ได้เนี่ยผิวหิ่งๆเนี่ยนะครับสำคัญนะเห็นไหมเวลาตีกล้องลงไปเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะมีคราบฝุ่นเห็นไหมครับอันดับแรกเลย อันดับสองดูตัวหนังสือดิเด้งดีไหมนะครับเม็ดไข่ปลาขึ้นลึกคมชัดดีนะเห็นไหมวัดหนองจอกเห็นไหมครับแล้วดูตัวหนังสือฟอนต์ตัวหนังสือก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับว่าอันนี้มันตรงยุคไหมเนี่ยประมาณ3940เนี่ยตรงยุคจบเห็นไหมแท้ละ ไม่ต้องดูหน้าตาความคมชัดของพระอะไรมากนักเลยดูตัวหนังสือดูจุดไข่ปลานะครับสำหรับพระเหรียญเนี่ย อันนี้คือหลักการดูของผมนะครับส่วนเพื่อนๆมีหลักการอย่างไรก็ร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ส่วนไหนที่เพื่อนๆคิดว่าดีคิดว่าใช่นำไปใช้นะครับ เห็นไหมความลึกคมชัดนะบริเวณคอหลวงพ่อนะครับเป็นเส้น ที่เขาแกะ ปุ๊บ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 เนี่ยเราจีวรใช่ไหมเป็นกลีบปุ๊บปุ๊บปุ๊บจบ เนี่ย คือจุดในการดูพระเหรียญดูให้คมเนี่ยแท้แล้วนะใช่ไหมไม่ต้องดูอะไรกันเยอะเลยนะครับ ถ้าเป็นพระ ผงอะไรเงี้ยมันยังต้องดูเนื้อหามวลสารว่าเราต้องเคยเห็นของแท้ว่าใช่นะครับแต่พระเหรียญเนี่ย สร้างจากโรงงานเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย กรรมวิธีใกล้เคียงกันมากๆนะพระผงเนี่ยอาจจะมวลสารคนละชนิดใช่ไหมสีเนื้อวันนะอาจจะต่างกันแต่ว่าถ้าเป็นพระเหรียญเหล่านั้นเนี่ยออกจากบล็อกเดียวกันออกจากโรงงานเหมือนกันเนี้ยมัน แน่นอนครับมันเหมือนกันติดเดะแน่นอนไม่ต้องพิจารณาอะไรกันเยอะ แค่ดูความคมไม่ได้นะครับ ปากหลวงพ่อเห็นไหมตัวหนังสือ จบนะครับ อย่างเงี้ยคือจบละแท้แว่เบอร์เลยแท้ตาเปล่านะครับ คือหยิบมาเนี่ยบางเหรียญเนี่ยไม่แทบไม่ต้องส่องนะแท้เลยนะครับแบบนี้ดวงตาคมมากๆลึกมากๆนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหมผิวเนี่ยเขาก็จะไม่100%นะด้วยความเป็นผาผิวที่ไม่ได้อยู่ในกล้องในซีนนะครับ จะเห็นนะครับว่า จะเห็นเนื้อทองแดงข้างในแล้วลมดำเริ่มไม่หายแล้วนะบริเวณ นะ หูเหรียญต่างๆนะครับเนี่ย ไอ้ตรง พื้นหลัง background อย่างเงี้ยนะยังดำๆอยู่เพราะอยู่ส่วนลึกใช่ไหมพออยู่ส่วนนอกเช่นจมูกหลวงพ่อใช่ไหมไปหมดแล้วลมดำเนี่ยมันคือธรรมชาติของพระนะครับ สามารถใช้ดูกันได้หมดคือทุกอย่างเนี่ยต้องเป็นองค์ประกอบของกันไปนะจะทำให้พระดูง่ายนะครับแบบนี้ สบายตานะ นี่นะครับก็เพื่อเพื่อนๆมีนะจะได้รีบมาเปรียบเทียบกันได้นะครับ ในตัวตรงตัวตัดแต่ก็เรียนไว้หลายครั้งแล้วนะ ผมไม่ได้ใช้ตัวตัดในการดู ทุกหลวงพ่อนะครับจะใช้ในการดูเฉพาะหลวงพ่อที่เช่าหาบ่อยๆเท่านั้นนะ ถ้าหลวงพ่ออะไรที่เช่าหาไม่บ่อยเนี่ยโอกาสที่จะจำนี่ยากนะครับอาจจะดูครับพลิกดูหน่อยนะตัวตัดได้ไหม ชี้อย่างไรอะไรเงี้ยแต่ถ้าจะจำไปซี่ๆเลยไม่ได้จำนะครับไม่ได้จำจะจำเฉพาะหลวงพ่อที่เช่าหาบ่อยๆเท่านั้นเช่นอะไร เช่นหลวงพ่อนาคอย่างเงี้ยก็จำไว้หน่อยก็ได้นะครับเพื่อพลิกดูเลยเนี่ยจบเลยนะ แต่ก็ต้องดูหน้าหลังด้วยนะ ถ้าข้าง ได้หน้าหลังไม่ได้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับคือ เราต้องดูทั้งหมดเป็นองค์ประกอบกันนะเนี่ยเช่นด้านหลังเนี่ยเราพลิกมาเนี่ยเห็นไหมสอดของกับด้านหน้านะครับการไหลเริ่มหลุดนะฮะ คราบลมดำเนี่ยเริ่มถลอกไปเนี่ยมันสอดของกันหมดนะครับเพื่อนๆถ้าเราดูได้แบบเนี้ยโอกาสได้แท้เราเยอะไม่ใช่ผมบอกว่าไม่มีโอกาสได้เก๋เลยนะครับโอกาสได้แท้เยอะกว่าได้เก๋ถ้าเราดูพวกธรรมชาติแล้วก็พวกความลึกคมชัดได้เนี่ยคือสัก10 องค์เนี่ยเราจะเจอเก๋แค่ประมาณ2 องค์แค่นั้นแหละนะถ้าเราดูแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการศึกษาด้านธรรมชาติแล้วก็ความลึกคมชัดของพระเหรียญสำคัญนะอันนี้ผมบอกเฉพาะพระเหรียญนะครับส่วนถ้าเป็นพระผงเนี่ยมันมีกดตื้นกดเบอร์เนี่ยมันยากกว่าสำหรับตัวผมแล้วกันถ้าเพื่อนๆเข้ามาเล่นใหม่ก็แนะนำเล่นเหรียญก่อนนะครับ คือง่ายสุดแล้ว ยิ่งเป็นพระยุคใหม่อะไรเงี้ยนะครับถ้าเพื่อนๆสะสมพระยุคประมาณปี 2550 ขึ้นมาเนี่ย ตั้งแต่ 2517 แล้วเขาก็มีโค้ดให้ดู2510 ขึ้นมาเนี่ยมันมีโค้ดแล้วนะครับเพราะมีโค้ดเนี่ยการปลอมไปแล้วถ้าเราดูโค้ดได้เนี่ยโอกาสได้เก๋น้อยมากจริงๆนะโอกาสได้แท้สูงเนี่ยสำหรับพระเหรียญนะครับใครเข้ามาก็เริ่มจากพระเหรียญก่อนเลยก็ได้นะครับโอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดจาไม่เหมาะสมเนี่ยขออภัยด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยละกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ